สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกันต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมา ซื้อบัวอุ้ยไม่ใช่นะครับ <laughs> มานกเขาเหมือนเดิมแล้วครับผมไม่รู้จักหรอกว่าบัวเขาขายกันยังไงนะครับรู้จักแต่ใส่ถ้วยใส่ชามแล้วก็กินครับก้อยเท่านั้นเองนะครับ วันนี้มาหา นะครับเซียนนกอีกเหมือนเดิมครับหลังจากที่ ผมไปหาท่านนะครับอยู่อีกอำเภอหนึ่งตอนนี้ท่านกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดนะครับอีกอำเภอหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องตามมาครับให้รู้เผื่อ โอกาสหน้านะครับมีโอกาสได้ไปลุยต่อนกก็พอได้รู้ว่าจะมารับที่ไหนยังไงนะครับถ้าเกิดไปรับที่เดิมก็คงจะไม่เห็นนะครับวันนี้เลยตามมาครับผมจะเป็น เซียนท่านไหนนะครับอาจารย์ท่านไหน มาอยู่ที่บ้านแล้วเป็นยังไงสบายไหมหรือว่าหนักกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปสอบถามนะครับนี่แหละครับผมเจ้าของค่ายนะสวัสดีครับพ่อโอ
ครับสวัสดีครับ ค้รูครับ
ย
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เกษียณเรียบร้อยแล้ว
เกษียณกลับบ้านครับกลับบ้านครับผมได้กลับบ้านแล้วครับ
กลับมาบ้านแล้วครับ อันนี้บ้านอะไรพ่อบ้าน
บ้านโศกม่วงครับ
บ้านโศกม่วง
ครับพังทุยตำบลพังทุยตำบลพังทุย
ตำบล ตำบลพังทุยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับ ครับครับ
ตอนนั้นนะครับคุณพ่อท่านอยู่
อุบลรัตน์
อุบลรัตน์
ครับ
นะครับเป็นนักการพันโรงนะครับอยู่ที่นั่น
ครับ
นะครับตอนนี้เกษียณนะครับเมื่อ ตุลาเมื่อกี้
ตุลาครับ
ครับก็รวมได้หลายเดือนแล้วนะครับ
ครับครับ
เป็นไงพ่อมาอยู่บ้านสบายไหมทีนี้
สบายครับสบายครับ
ไม่ได้มีเวลาอะไรมาเร่งแล้วทีนี้
ครับอยากต้อนกก็ไปได้ตลอดวันเลยนะครับแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับโอ้โห นกก็ขนมาทั้งหมด
เยอะ ครับ
ครับรวมทั้งบัวด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านนะครับ เป็นไงพ่อตอนนี้นกอ่ะไปพาชมหน่อยพ่อ
ครับ
ตอนนี้เหลือยังไงนี่โอ้นี่เหรอ
ครับอยู่ใน
แขวนอย่างนี้เลย
อยู่อยู่ในคอกงัวครับในส่วนนี้ครับ
อ่า นกต่อก็อู้ อันนี้กรงรวม
อันนี้กงกงร่วมแจกแจกไปแจกไปเหลือเหลือเท่านี้ครับ
นะครับ อ๋อโอ
แจกไปตอนนั้นตอนนั้นประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ
้ ฮะ
ตอนนั้นยี่สิบสองตัวครับ
ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านนี่ใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับนี่นี่นกนกนกที่กงร่วมได้ยี่สิบสองตัวยี่สิบสามตัวแล้วครับแจกไปเหลือเท่านี้แหละครับ
โอ้ ครับ
มีผู้ใดอยากได้ก็หยิบไปครับ
อ่า โอ้โห
อันนี้อันนี้
ตอนนี้นกต่อเหลือกี่ตัวนกต่อพะเนียด
นกต่อพะเนียดเหลือตัวเดียวครับ
อ่า
นกต่อพะเนียดอันนี้อันนี้อันนี้นกคัด นกคัดที่
คัดขึ้นกรงแล้ว
ครับคือหนึ่ง
อ่า
ที่ที่ที่มีอ่างแล้วก็มีมีมีเสียงไง
อ๋อมี มีของดีเอาง่ายว่าของที่พ่อชอบ
ครับมีมีของดี ครับครับ
อ่า
ครับ
โอ้โห
นี่เป็นนี่เป็นนกคัดที่ปีนี้ครับ
ครับเอ้าเห็นมีนกดินด้วยเหรอพ่อหนุนอยู่ไกลๆหนุน
ครับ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 กูครับ
เป็นยังไงนะนกดินเห็นว่าช่วงนี้เล่นใช่ไหมพ่อ
ครับครับเรียนเรียนเรียนดีอยู่ครับแต่แต่ไม่ไม่ได้รุ่นทอน ทอนนกพะเนียดเท่าไหมครับ
เออเดี๋ยวผมจะสอบถามอยู่สายพะเนียดมาเล่นนกดินเป็นยังอันนี้นกมาจากไหนพ่อมาจากที่ไหนเนี่ยสั่งมาจากไหน
ครับ ครับ อันนี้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 นกซื้อซื้อต่อมือมานกเอามาฝึกเอาซื้อมาจากชุมแพครับ
โอ้เป็นนกเป็นเป็นสายไหนพ่อสายสายอ่า
นกนกชุมแพ เป็นเป็นมาเล่ครับเป็นมาเล่
มาเลร้อยไหม
มามาเล่ลอยครับ
อืม นี่ อันนี้กันได้ทุกอย่างนะพ่อเนาะ
มาเลย ครับ
ต้องใส่ ตาข่าย
ครับกันนกกันนกกระจอก กินอาหารน้ำครับ
อ่า ครับอาหารก็ให้เหมือนกันไหมพ่อกับนก
ครับครับครับ
พะเนียดเรา
ครับ เหมือน
มีดินมีหินเหมือนกันเหรอพ่อ
ครับดินหินกะ
อ่า
เม็ดมิลเลตครับ
ครับ อืมแต่เพราะว่าผมเห็นบางท่านก็ไม่ได้ให้หินให้ดินนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเป็นแบบให้แบบ หัวหาร
ครับอันอันนี้อันนี้นก
เม็ดเล็ด แล้วก็น้ำ
นกอันตัวที่ที่คุณครู่ไปที่ยุเคียนนะครับนี่ที่ที่ติดมือมาที่ตัวนั้นแหละครับ
อ๋อ ครับ
อีกตัวหนึ่งขายไปนี่เหลือเหลือตัวนี้ตัวนี้บ่ขายตัวนี้ที่เก็บไว้นะครับที่
ยัง เหลือแค่ตัวเดียว
ครับครับ
ถ่ายขนไหม
ท้ายคนครับ
เอ่อเรียบร้อยดีใช่ไหมช่วงนี้
ครับครับ
อากาศร้อนมันไม่เหมาะนะพ่อเนาะ
ครับ
ไม่ไม่เหมาะที่จะต่อนก
ครับ
อันนี้คัดแล้วนี่คือยังไงนี่
ครับนกนกพวกนี้เป็นหนึ่งนกมีขลุ่มครับนกที่เสียงเสียงเสียง
โอ้เป็นนกโซนมาจากนู่นหรือเปล่าหรือว่านกแถวนี้พ่อ
นกที่ยุขึ้นกรุงอยู่เดี๋ยวนี้มีแต่นกอยู่นี่ครับ
อ๋อเหรอเอ้านกที่นู่นได้ออกมาด้วยไหมนก
นกแถวบ้านเฮาครับ เอามาเหลืออยู่เหลืออยู่สามตัวครับเอาเอามาจากคุณครับ
ครับ ที่นู่นหมายถึงว่าอำเภออุบลรัตน์นะครับพี่น้องครับ
ครับแมนครับนกนกที่อยู่หลังโรงเรียนที่ที่คุณครูไปเฮ็ดคลิปนะครับ
ครับครับ
ครับเหลือเหลืออยู่สามตัวคัดแล้วเราพวกนี้ที่เก็บไว้ครับ
ในคูอ่าง
ครับอยู่ทางนั้นครับ
อืม
ที่ที่นกมาจากเทียนน่ะสองสามตัวนั้นอ่าง
ครับ อันนี้อะไรนี่
อันนี้ก็อ่างครับนี่ครับ
เออโอ้โหคูอ่างใหม่ๆเลยนะนี่ใช่ไหมพ่อ
ครับครับนี่อันนี้ขนอันนี้ตัวสุดท้ายตัวล่าสุดบางหนึ่งครับ
พะเนียดหรือว่า
อันนกดินครับ
โอ้เป็นนกเฉลยดิน
ครับนกดินครับ ขนยังงันขนยังเป็นนกป่าอยู่ครับ
เออ ครับยังเป็นขนขนป่าอยู่ครับ
ครับ
ได้มากี่เดือนแล้วพ่อประมาณ
ประมาณสองสามอาทิตย์ได้มั้งครับผู้ครับ
โอ้เพิ่งได้สองสามอาทิตย์นี่เอง
ครับครับครับ
แสดงว่าก็ออกไปต่อดินอยู่เรื่อย
ไปไปเป็นบางมือแหละครับ
ครับ
ไปแบบเขาเจ้าบอกว่ามันคึกเขาเจ้าไปว่านแหเห็นว่ามันมีคึกยุคฟังหวยฟังยังที่กับไปไปไปดักเอาครับ
อ่า อืม อันนี้อะไรพ่อนี่
อันนี้
<laughs> อันนี้เท่ากับฝ่ามือนะครับนี่นะ
<laughs> เป็นเป็นของที่ระลึกครับ
เอออันนี้เป็นของที่ระลึก
ครับ
โอ้โหเห็นว่าชอบนกเขาก็
ครับ
ทีมงานมาฝาก
ครับ
โอ้อันนี้หัวสวยจังพ่อ
ครับอัน
อันนี้ตัวไหนยังไงเนี่ย
อันนี้อันนี้ก็อ่างคือกันครับ
ฮะ
อ่างเสียงใหญ่ได้มาจากทางบ้านหนองแวงเนี่ยครับ
อืม โซนนี้เลยน้ำพอง
ครับครับแถวใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละครับกำลังทายขนครับนี่ครับ
อ่า ครับ นี่ ถ่ายขนครับ
ตัวนั้นก็อ่างตัวนั้นทายขนเสร็จแล้วครับตัวนั้นตัวนั้นได้ได้ช่วงช่วงเขาเลี้ยงครับนั่นครับ
ครับตัวนี้ก็สวย ครับ
นี่เขาเลี้ยง
อ๋อข้าวเหลืองปีที่แล้วใช่ไหมครับไปมาไปไป
ครับครับครับปีปีนี้ครับว่างว่างว่างเขาเลี้ยงว่างบ้านเฮาเกี่ยวเขาเนี่ยช่วงเกี่ยวเขากำลังเกี่ยวเขาเนี่ยครับ
อ๋อ ครับผมครับผม
กำลังลงเกี่ยวเขา
อ่าไหนพาไปดูเฉลยเนี่ยยังไม่ได้เข้าดูเฉลยเลยพ่อ นกดินหมดแล้วใช่ไหมนี่เฉลยนกดินหมดแล้วใช่ไหมพ่อ
มีมีทั้งนกดินทั้งนกนกพะเนียดครับ
อ๋อ
อันนี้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 นกอันนี้สองกุกนกนกพะเนียดครับนี่ครับ
อ๋อนกพะเนียด
ครับ
เฉลยตัวนั้นใช่ไหมที่ถ่ายคนนะใช่ไหม
ครับครับแม่นครับ
อ่า
อีกอีกพวกนี้อีกตัวหนึ่งอันที่ที่ปวกขา ปอขานี่นี่ตัวนี้ก็สองกุกมีขลุ่มนะครับนี่อ่าง
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้สองกุกเต็มคือกันครับนี่ครับ
อันนี้คือเป็นนกเฉลยนกดิน
อันนี้อันนี้ครับแม่นอันนี้จะเล่นนกดินตัวนี้ครับอยู่อยู่อยู่ในกรงนี่ครับ
อ่า อ๋อหมายถึงว่าข้างล่างนี่เป็นเฉลยนกดิน
ครับ ครับ อันนี้อันนี้เหลือเหลือจากข้าเจ้าออกไปแล้วก็เลยนี่แหละครับเหลือเหลือตัวนี้
อ๋อครับ คัดไว้นะครับ
ครับ
อ่า
อันนี้อันนี้จะเป็นนกพะเนียดนกพะเนียดได้ห้าหกตัวนี่แหละเพื่อนก็มาขอแบ่งไปก็เลยนี่ก็เหลือตัวเดียวครับ
อืม ครับ ครับอ่ะทีนี้ก็ สอบถามหน่อยว่าแต่ก่อนเล่นพะเนียดอย่างเดียวใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับ
แสดงว่าหลังจากย้ายมาอยู่บ้านนี่ก็คือ
ครับ
เน้น นกดินเป็นหลักช่วงนี้เพราะว่านกพะเนียดถ่ายขน
นกนกพะเนียดมันทายขนครับ
ครับ
มันมันมันสู่เล่นนกดินบ่ได้ระยะนี้เพราะว่านกดินมันสีได้เปรียบคือ คือหาว่าหาถ้านกตัวเฮาดึงเก่งๆมันก็ลงครับ มันบ่คือมันบ่คือนกพะเนียดนกพะเนียดต้องต้องให้นกมันคึกอีหลีมันยังเข้าเร็วครับ
อ่า ครับ อ่า
ถ้านกเฮานกนกดินนี่มันมันจิดึงอยู่ตลอดแล้วมันเป็นนกมาเลเนาะมันมันจิเล่นมันจิเล่นได้ตลอด
ครับ ครับ
บ่คือนกบ้านเฮานกป่าเฮา
และลักษณะการลงมันก็ลงง่ายกว่ากันเหรือพ่อหรือว่ายังไง
แม่นครับลงลงง่ายกว่ากันครับลงง่ายกว่าเพราะว่าหน้านี้นกมันบ่คึกปานใดเพราะว่าอาศัยว่านกต่อเฮาคึกแหมครับ
อ๋อ ครับ
อาศัยว่านกต่อเฮาคึก
อ่า ครับแล้วก็นกมันลงนี่ก็มันคือมันลงไปคูเลยใช่ไหมพ่อ
นก แม่นครับมันมันบ่คือนกขึ้นต้นไม้เฮาเด้
อ่า
คือนกลงดินนี่ลงมานี่ พอมันอยู่ใกล้กันเนาะ
ครับ
มันก็เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วก็ก่อนก็นกที่เขาต้นไม้เขาต้นไม้ตัวมันกระโดดไล่ตัวจิไล่ค้อนไล่หยังบางตัวถ้ามันบ่คืออีหลีมันก็ออก
ครับ อ่า ครับ
มันมันนกหนานี่มันเลยบ่ค่อยคึกมันเลยบ่คนเลยบ่ค่อยต่อต่อต่อพะเนียดได้ปานใดครับ
ครับ
แต่นกดินนี่มีโอกาสได้ได้กว่า ผมผมสังเกตเบิ่งครับ
ครับ เห็นว่าช่วงนี้ออกไปนี่ก็
ถ้าถ้าถ้าไปถือจุดคือคือคือบอกไงว่าถ้าเพิ่นบอกว่านกมันมีตกขันอยู่หม้องหันหม้องนี้เฮาไปก็มีโอกาสได้ประมาณ
ขอให้ออก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ครับ
อู้แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าได้ตัวเลยนะนี่
ถือถือถือว่าได้ครับหน้านี้เด้แต่ว่านกพะเนียดเฮานี่บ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 ่ค่อยเท่าใดครับ
อื ม ครับ
นกหน้านี้มันมันมันขันแน่มันก็หยุดไปแต่ว่านกเฮานกดินนี่มันอาศัยว่านกดินมันมันมันดึงมันดึงเก่งกอ
ครับ
ดึงเก่งก็นกนกพะเนียดเฮา มีโอกาสลงลงดีกว่า
เห็นว่าสองแต้มสามแต้มนี่สบายเลยใช่ไหมพ่อ ฮะ
ช่วงเขาเลี้ยงนี่ครับคุณครูครับ
ข้าวเหลืองที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
ครับ ครับ
กี่แต้มนกดิน
ไว้ ถ้าไปช่วงตะเช้าสองสามโมงกลับนี่บางเทื่อก็สามสี่พุ่นแล้วครับ
สี่แต้ม
ครับ
โอ้โห
คือคือคือว่าไงว่าถ้าถ้าเฮาสิ บ่นกขัดได้เนี่ยครับ
ฮะ
ถ้าถ้านกบ่ขัดได้หมายถึงว่าไปเห็นมันขันมันคู่ตีตะไลนี่ ใส่เอาใส่เอาเลยครับ
ลง
ครับถือจุดนี่ย่างเกี่ยวเกี่ยวคือตอนนกขุมนี่
อื
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าขันขันสวยมากมันหนึ่งต่อบ่ได้เพราะว่านกเฮามันมันมันฮ้อนเนาะ
ม ครับ
มันอยู่ดินมันไอดินขึ้นมันก็ มันก็ดึงบ่ดีปานใด
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าถือมือนกคึกๆนี่โอ้ยสามสี่เตรียมยังมันเศร้าไปเอากลับเลยครับบ่เกินสองโมงกลับแล้วครับ
อืม ครับก็คือเข้าบ้านแล้วไปเล่นตั้งแต่เช้า
เพราะว่า ครับไปแต่เช้า
แล้วก็กลับ
ไปไปแต่ว่าท่านเกี่ยงไหมอาจารย์ครับครู่ครับไปตั้งแต่พ่อถ้าหัวใจว่าเสียงขึ้นเข้าไปเลย
อืม ครับ
ว่าถ้าเพิ่นบอกว่านกมันจุดจุดนี้จุดนี้จุดนี้เข้าไปตามจุด
ทีนี้มันสนุกไหมระหว่างเล่นดินกับเพนียดทีนี้
โอ้ย มันบ่ได้รุ่นทอนกพะเนียด
ยังไงไม่ได้ลุ้นเหมือนนกเพนียดคือยังไงครับ
คือนกพะเนียดนี่มันเข้าไปโซ่มันเหยียบเนาะครับ
ครับ
มันมีลีลาโดดขึ้นโดดลงโดดไล่กันไล่ซัวที่เข่าซัวที่ซัวกระโดดเหยียบเนาะถึงบางทีกระโดดข้ามโดดยังมันได้รุ่นเนาะแต่ว่าอันนี้มันลงมามันไล่เขาคู่ตีเพราะท่านมันก็ตีขึ้นบางทีบ่ได้เขามาฮอดนั่นซ้ำมันตีขึ้นก่อนครับบ่ท่านได้คู่บางตัวเขามาบ่ได้คู่ติดแล้ว
อ๋อ
มัน
อ๋อ
เพราะว่ามันมันมันหวงมันก็แล่นเนาะครับคือนกขุมเฮาแล่นเข้าใส่เลยไหมครับบ่ท่านได้คู่บ่บางที
ครับ
บ่ได้ยินฮอดเสียงว่ามันโยนเสียงหยังมาบางทีมันหวงทินบินมานี่เหียกลงเลย ลงก็ลงคู่แล่นน้ำดินมาก็เข้าหานกต่อเฮาเลยครับ
อืม มีบางตัวที่แบบว่า มาแบบเงียบๆแล้วก็บินเข้าตีเลยก็ไม่ได้ยินคือไม่ได้ยินเสียงก็มีใช่ไหม
แม่นครับ บ่บ่บ่มีโยนเลยบ่มีได้ยินโยนเลยครับบางตัวนี่เข้ามามันหาวมันคือกะคักมันลงหานกต่อเฮาเลย
อืม
มาฮอดก็ คู่ได้ยินแต่เสียงมันคู่
ครับ
แต่ว่าเสียงโยนยังยังนี่คันบ่คันบ่นั่นอีหลีนี่ มันถึงบ่ค่อยได้ยินฮอดเสียงโยนมันมันคือกะคักมันลงเลยลงมาไล่เลย
อ๋อ
ไล่เอาไล่เอาเลย
ครับ
ซ้ำคู่มานี่ได้แล้วสองคันบางคันนกมันอยู่ใกล้ๆกันง่ายใส่ง่ายใส่เลยครับ บัดนี้อยู่แถวบ้านเฮานี่คนบ่ค่อยเล่นนกดิน
อืม ครับ
คืออยู่แถวนี้คนบ่ทันได้นิยมเล่นนกดินบัดนี้มันเลย
เล่นแต่นกเพนียด
ครับมันมีแต่นกเพนียดคนก็ไปใส่ผู้ใดก็ว่าโอ้ยมันเกลียดมันหยังแล้วเฮาไปได้นี่ นกมันปิดสังเกตมาแล้วครับมันก็ลงหานกต่อเฮา
ครับ ครับ คือนกแถวเนี้ยคือมันรู้วิชา
พะเนียดแล้วใครตัวมันบ่แบกไปนำ
เพนียดแล้ว ครับ ครับดีมันไม่สานเพนียดให้ดู
<laughs> มันเก่ง อยู่อยู่บ้านเฮานี่ก็นกเพนียดเฮาก็ มีสองในบ้านบางทุยอีกสามบ้านนาขามอีกเกือบเป็นบ้านหนึ่งบ้านนาขามเล่นหลายครับบ้านนาขามครับนกนกนกดินโอ้นกนกเพนียดนกพ่อเคนเนี่ยครับบ้านพ่อเคนเนี่ยครับที่ที่คุณครูว่านี่
อืม ครับนี่บ้าน อ่า ครับ ครับ
เล่นหลายคนส่วนมากแถวๆนี้ก็จะสิเล่นเป็นนกเพนียดหลายกว่า
ครับ
เพราะว่า
แล้วแล้วที่เล่นดินนี่มีมีพ่อมีใครอีกไหม
มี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 ผมนี่ก็มี ที่หลวงพ่อที่อยู่บ้านนาขามที่เพิ่นให้เด็กน้อยเล่นเพิ่นซื้อมาอยู่บ้านนาขามบ้านพ่อเคนนั่นอีกคนนึงครับ
อืม ครับ ครับ ก็มีประมาณสอง
ครับ
ที่เล่นนกดิน
ครับแถวนี้บ่ค่อยมีคนเล่นนกดิน
อืม สรุปง่ายๆเลยว่านกดินนี่ก็คือแต้มนี่ได้นี่ได้ได้ได้แน่นอนใช่ไหมพ่อ
โอ้ย มือได้ทุกมือ แต่ว่าสิได้หน่วยมือหน่วยมือหลายถ้าไปถือจุดนกนี่ ถ้าไปถือจุดถือที่มันทินมันอีหลีนี่บ่หลุดแต่สอง
อู้
สาม อันนี้อันนี้อันนี้อันหนึ่งสองนี่ถือว่าปกติ
หนึ่งสองปกติ
ครับ
แสดงว่าออกไปคือต้องมีแต้ม
ไปมือได้ได้มือนั่นต้นนี่แต่ว่าผมได้จนว่ายี่สิบกว่าตัวอยู่นี่
อ๋อเลยคัดออกเหลือแค่สี่สามสี่ตัวนี่
ที่ที่ที่ คือมีผู้ใดได้มาเพิ่นมาจังซี่คนคนมาโอ้ยอยากได้นกไปเลี้ยงหยิบเอาแม่
อ่า
มึงก็หยิบเอา เอาไปเลยเรียกบ่บ่บางเดียวมีแต่ว่าผมบ่รู้ว่ามันเป็นจากกุกเด้อมีแต่ได้ยินแต่เสียงมันคู่นี่ไหมครับผู้ครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วมันก็หยิบไปบางตัวก็ไปฮอดเพิ่นก็ว่ามันเป็นตัวนึงผมได้มาแต่บ้านหัวบึงผมบ่ฮู้มันเป็นสามกุกเลย
อ๋อ
ได้ยินแต่เสียงมันคู่
ครับ
เขาเจ้าว่ามันเป็นสามกุกเพิ่นว่าโอ้ผมเลยว่ามันมีแต่นกสามกุกเพิ่นเอา เพิ่นนั่นเฮ็ดคลิปมาแล้วเพิ่นก็เอามาให้ผมเบิ่งก็เป็นสามกุกอยู่เพิ่นว่า
ครับ ไปที่ไหนแล้วทีนี้สามกุก
อยู่นี่อยู่อยู่ทงหน้าเพิ่นเอาไปอยู่บ้านตาน้อยนะครับเพิ่นไปน้ำผมหกตัวพุ่นนะ
อืมหมายถึงว่าพ่อนี่แบ่งให้ให้ทีมงานไปแล้ว
ครับ ครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นอยากได้เพิ่นก็เห็นว่ามีนกเพิ่นก็มาขอแบ่งไป
ครับ อ่า แต่ความสนุกนี่ อันไหนสนุกกว่ากัน
โอ้ยมันก็สู้บักเพนียดเฮาบ่ได้ดอก เพนียดนี่มันมีแนวตัวไปเบิ่งลีลาใส่กันเนาะก็โดดขึ้นโดดลงคู่โดดไล่ต้นไล่หยังส่วนที่เข้ามามาไล่กันย้อน อันนี้ลงมามันติดขึ้นบางเดียวได้ยินคู่สองสามบาทมันติดขาเรามันก็ ตอนนั้นแม่
อ๋อ
ครับมันมันบ่ได้รุ่นทอนกเพนียดเฮาดอกครับอันเว้าเว้าเลี้ยงเว้าเลี้ยงความม่วนมันครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเลี้ยงบ่เลี้ยงได้นี่สู้นกดินบ่ได้
อ๋อหมายถึงว่าจับเฉลยได้เยอะนี่
แม่นครับ
สู้นกดินไม่ได้
ครับ
ครับอันนี้ก็คือจากปากคุณพ่อนะครับที่ท่านได้เล่นนะแต่ถามผมผมไม่รู้เพราะว่าผมไม่ใช่สายดิน
ครับ เล่น เล่นเล่นเบิ่งสายสายสายดินกับเพนียดนี่ผมบอกว่าสายเพนียด
นะผมผมไม่รู้เลยนะครับ
มันสิสนุกกว่ากว่านกที่เหยียบ
ครับ
มันมีลีลาคือคือบอกไงว่าสัวมันสิ สัวมันที่เหยียบไหมครับมันได้เบิ่งมันได้รู้จักว่านกคารมมีขัดมีหนุนหน่อยหลายไหมครับตัวใดมีคารมหลายคารมหน่อยคารมหลายเฮารู้จัก
อ่า ครับ ตรงนี้ไม่รู้เลย
อันนี้มาฮอดมันสาวลงดินโลดมันก็แล่นเข้าไปมันก็ไปคู่ เป็นคู่สองสามบาทบางทีว่าท่านได้นั่นท่านแล่นเข้ามาท่านได้คู่ก็ติดแล้ว
อ่า อืมคือเอาง่ายว่าถ้าเป็นนกดินคือถ้าเหยียบคือหนึ่งอาจจะได้ยินเสียงว่าเสียงอะไร
มัน ครับ
อันดับหนึ่งสองก็คืออาจจะได้รู้ว่าคูอ่างหรือไม่คูอ่าง
ครับ ครับครับ
แต่ถ้ามันเป็นอ่างแบบอ่างปลายก็ไม่รู้เรื่องอีกทีนี้
อังอะบ่รู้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 เลยครับเพราะว่ามันติดก่อนบางทีว่าบ่ท่านได้คู่ได้คู่ครับ
ครับ ครับ วิ่งเข้ามา
มันแล่นเข้ามามันติดขึ้นแล้วติดก็ขึ้นมันตกใจมันก็
อื
บินออกไปมันติดขึ้นแล้วครับบ่ได้ยินเสียงคู่ก็มีครับบางทีลงมาเฮาเฮาต้องนั่งเฮาต้องนั่งใกล้ๆเด้ครับคู่ครับ
ม ครับ อืม
เฮาจังสิรู้จักว่านกมันลงหรือบ่ลง
ครับ
เฮาต้องนั่งใกล้ๆเพราะมันลงมาบางตัวแล่นเข้ามามันติดก่อนบ่ได้ยินฮอดเสียงก็มี
<laughs>
มันติดเร็วบางตัวมันมันมันแบบว่ามันมันคึกแหมครับมันมันอยู่ถิ่นเขา
ครับ เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดดินนี่ก็คือไปนี่มีแน่นอนแต้ม
ครับ นานานาเขาเลี้ยงนาเขานานานกคึกนี่อีกจักน้อยเขาเจ้าบอกว่าเขาเขาคนวานเขานี่
ครับ ครับ
นกเขาไปต่อเพนียดที่มันคึกๆนี่นั่นแหละ บ่มีผาดไป
อ่า
อยู่นี่อยู่แถวบ้านนี่เขาเจ้า นี่ตาหลีดเราไปใส่นี่มีนกคู่อ้างนกเลี้ยวตนนี่ตันอยู่แถวบ้านผมเก็บเบิดหรอ อยู่นี่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่
นกพะเนียดไม่ได้แถวนี้
ครับมันอยู่ใกล้บ้านเพิ่นก็ไปฝึกนก
อ่า อ่า
เอาไปต่อไปเสียบไปห้อยไว้อยู่บ่เศร้ามันเลยรู้จัก
ครับ
นกเลี้ยวตันอยู่นี่เพิ่นอยู่ข้างบ้านนี่ติดบ้านนี่
เอามาแล้วเรียบร้อยแล้วเก็บมาแล้ว
เอามาเก็บมาเรียบร้อยไว้ที่นี่เอามาผมก็บ่ได้ค่อยดูดูแลมันมันก็ตาย
อ่า
เสียดายอยู่นกเลี้ยวตัน
<laughs> อากาศช่วงนี้มันร้อน
ครับมันฮ้อนครับ
นะครับอ้าวอันนี้ก็ อ่าจากปากนะครับ
ครับ
จากพ่อที่ท่านเคยเป็นสายเพนียดแล้วก็มาเล่นนกดินนะครับโอ้ ก็มี สวยๆนะครับ นก สวยๆอยู่นะครับ นะแต่ตัวสวยกว่านี้เขาคงคัดไปแล้ว
แม่นครับ
ครับ
อันนี้นกเงียนเรียกนะครับ นกเงียนเรียกเขาว่าเอา
<laughs> ครับผม นกเหลือแล้ว
ครับ
อ่า
เพราะว่าผมก็ว่าเอาเพราะว่ามันเป็นมันเป็นนกที่บางตัวมันก็บ่ได้ยินเสียงมันแหมครับครูครับบางตัวได้ยินแต่ว่าบางตัวมันไล่บ่งามบ่หยังที่เขาเจ้าก็บ่เอาจังซี่นะ
อืม ครับ แสดงว่าการดูลายด้วยนี่คือถ้าคนดูเป็นนี่คือ
ครับเขาเจ้ามา
ค่อยจะรู้นะนี่ว่าขันกี่กุกใช่ไหมแสดงว่าสูตรการดูนกนี่สำคัญสำหรับนกที่เราต่อดินมา
ครับ ครับแม่นครับ ครับ แม่นครับแม่นครับแม่น
เพราะว่าบางทีเราไม่ได้ยินว่ามันขันกี่กุกก็สามารถที่จะดูสูตรต่างๆที่เราเรียนมาจาก
ครับ ครับแม่นแม่น จากคุณครูเนี่ยล่ะบางเทื่อก็จากคุณครูที่ที่ลงคลิปมาผมก็ติดตาม
ครับ ครับ
บางเทื่อก็เห็นพวกอาจารย์พวกหยังที่เขาเจ้าเล่นทางอื่นเขาเจ้าก็บอกมากับมาสังเกตเบิ่งในส่วนนี้แหละครับที่ที่คือ
ครับ ครับ แต่ถ้าเป็นนกพะเนียดนี่ก็ยังพอรู้
ครับ
อ่านกพะเนียดนี่ นะครับ
มันมันมันพะเนียดมันซัวมันที่ใดเนาะครับมันก็ซัวที่มาโยนมาหยังมานั่นมันเขาก็ฮู้อันนี้มัน มันเร็วครับนี่ บ่รู้บ่ได้ยินเสียงบางเที่ยวมาบ่ได้ยินเสียงเลยครับ
ครับ แล้วมีตัวไหนได้จากที่เป็นนกดินแล้วเก็บไว้ไหมพ่อ
นกเก็บอยู่ในกรงร่วมบ่มีครับส่วนมากผมก็สิเก็บขึ้นซุ่มนี่ครับ
เก็บจาก อ๋อก็พอได้อยู่
เก็บ ครับมีมีคัดไว้อยู่ครับ
ครับก็คือได้ยินเสียง
ครับ
มีครูอ่างเนาะอย่างที่ที่ผมพูดเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
ที่ที่ที่เก็บไว้ส่วนมากก็จะเป็นอ่าง
อ่ะ ครับ
มีอยู่
เก็บแต่ของดีล้วนๆเลย
ครับถ้าถ้าบ่อ่างผมถือบ่อยากเก็บผมสิเก็บไว้มีอยู่สามสี่ตัวห้าตัว
เออ มีโอกาสที่จะได้นกตัวเมียไหมพ่อนกต่อดิน
คุณครูอยากได้บ่
ไม่ใช่หมายถึงว่าถามว่าเพราะว่านกพะเนียดมันมีทั้งแบบตัวผู้ตัวเมียเหยียบ
ได้ ได้ มันแพ็คคู่ไหมครับ
ฮะ
แพ็คคู่ไหมครับ
ลงพร้อมกัน
บางทีตัวเมียลงส่วนมากนกที่มันจีลงเร็วนี่ตัวเมียจีลงปั๊บแล้วตัวผู้มันมันหวงตัวเมียมาครับ มันลงไปติดเทียเดียวเพราะว่าบาง
อ๋อ ครับ
มันมันติด ติดตั้งตัวผู้ตัวเมียก็มีไหมครับนี่ตัวเมียที่ใส่ปวกนี่ข้างนี่
อ๋อ
นี่นี่ตัวสีชมพูนี่ครับนี่นี่นี่เป็นตัวเมียนี่ครับนี่
ครับ อ๋อเป็นตัวเมีย
ครับนี่ตัวเมียครับนี่
ตัวเมียลงก่อน
ครับ
ตัวผู้หวงเลยทีนี้
ครับ ลง
เข้าเร็วอีกต่างหาก
ครับลงเพราะว่าตัวเมียช่วงเขาเลี้ยงมันจีมันจีมันจีคึกกันเนาะครับ
อ่า
มันจีลงไปตัวผู้ตามตัวเมียที่นี่มันหวงตัวเมียเนาะครับมันก็ลงไป
ครับ แต่ตัวผู้วิ่งวิ่งวิ่งเลยตัวเมียออกไปหานกเราทีนี้
ไล่เข้าไป ครับ ครับ
อ่า
แม่นมันก็ติดติด
แต่ถ้าตัวเมียลงลงใกล้เมื่อไหร่ก็อาจจะเป็นอย่างนี้เลยติดมา
ครับ ครับ
โอ
ติดบางเทีก็ได้แพ็คคู่พักส่วนถ้าถ้ามันลงมีโอกาสได้แพ็คคู่แต่ว่าเฮารู้จักวันติดแล้ว
้ ครับ
อย่าเพิ่งเข้าไปเอา พอมันตัวที่มันติดแล้วปั๊บนี่พอว่าตัวเมียมันติดก่อนนี่ตัวผู้มันที่เขาไปไล่ตัวตัวตัวนกต่อเฮามันก็ไปติด
อ่า
จังซี่ก็มี
เอ้า มันจะไม่นั่นแล้วเหรอรูดแล้วเหรอเอ่อคืนมันจะไม่
ลูดลูดบางบางทีเฮาเฮาจากมันติดบางตัวมันบ่กระโดดนะครับครูครับมันติดแล้วมันก็ดึงกังกังกังอยู่ซื่อ
อ๋อ
มันมันบ่ติดตัวบ่วงว่ะครับมันก็เหลือหลักมันอยู่ซุ่มที่มันบ่ติดอ่ะ
ครับ คือยังไม่ได้บินขึ้น
มันมันมันยังบ่ผลก็มีครับ
อ่า
มันตัวผู้ก็เลี้ยงไปหานกต่อเฮามันก็ไปติดก็มี
ก็เลยเป็นแผกคู่
ครับบางทีบางที
อ่า
บางทีมันมันก็บ่ได้ใส่อันบางทีผมคัน
ใช้กี่ชุดนี่พ่อ
นก มันมันแล้วแต่จังหวะครูครับบางหม่องถ้านกเฮารู้จักว่านกเฮาหม่องนี้เฮามัก กันพลาดเฮาใส่สองชุดก็มี
อืมชุดละกี่หลัก
ของผมใส่ชุดสิบเก้าหลักครับ
ชุดละสิบเก้าหลัก
ครับ
อืม
สิบเก้าหลัก
ครับ
ถ้าถ้านกเฮาเฮาคิดว่าถ้าลงมาบ่ให้มันพลาดเลยนี่ใส่สองชุดเลยครับ
อืม ครับ
ตรงขามเลย
คือได้ยินเสียงเรามีครูอ่างอะไรประมาณนี้
ครับครับที่บอกว่าจุดนี้
หรือว่าเป็นตัวหมายที่
ตัวไม้ครับแมนครับแมนแมนครับ
ทีมงานบอกมา ว่ามีของดีนะจุดนี้
ครับ
ก็สามารถใส่สองสองชุดได้เลย
ครับครับครับกันพลาดครับ
กันพลาด
ครับ
นะครับผมอ้าวก็ถือว่าเป็นการศึกษานะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมก็ไม่ทราบหรอกครับว่านกดินมันจะเล่นสนุกอะไรยังไงนะครับไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่คิดว่าน่าจะสนุกอีกแบบหนึ่งเป็นคนละแบบ
แมนครับแมนแมนครับแมน
กับพะเนียด นะครับมามันอาจจะ
แมนครับ
มีแต้มเร็วนะครับ
ครับแมน
ที่ยืนยันเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
มีแต้มเร็วแน่นอน
ครับ ครับ
หรือมีแต้มกลับบ้านแน่นอน
ครับ
แต่นกพะเนียดนี่
โอ้ยบางเที่ยนี่อาทิตย์หนึ่งได้ตัวหนึ่งแหละครับ
<laughs> ครับมันก็
เขาเขาจนว่า
อ่า
เกาดินอยู่แล้วเกาจนมันคือด้านเหยียบได้เอาไปมาบ่เหยียบจอยนั่นแหละ
ครับ ครับเข้าตั้งแต่หกโมงเช้า
แม่นครับ
บางตัวเหยียบหกโมงเย็น
ถ้าจะไปปล่อยที่ว่าจะไปไล่ออก
อ่า ก็ก็เสียดาย
ก็เสียดายตัวตัวครับตั้งตัวถือตัวมักพร้อมจังซี่นะ
ก็เสียดายของ อ่า ครับ อ่าเอา
เลยบ่ได้ไปเลยบ่ได้เปลี่ยนค้อนไปมาบินออกจอยเลยบ่ได้จอยมื้อหลังไปแก้ไหมอยู่นั่นแล้ว
ครับ ครับ <laughs> ทีนี้มันรู้จักแล้วไม่ได้ทีนี้
ครับ
มันไม่เข้าใกล้แล้วทีนี้
บ่ไกลเลย
ครับผม
แต่ว่านกอันนี้นกดินตัวเกียดกับเกียดด้วยกัน
อืม
แถวแถวโรงงานกระดาษคนเล่นหลายบ่ครับแถวเขื่อน
อ่า
เดี๋ยวนี้คนเล่นหลายแถวบ้านคำเป็นคูนแถวหยังนี่กระเจียดแล้วแถวบ้านแถวบ้านเส้นเวียบเขาเล่นกันหลายเด้ครับนกต่อดินเดี๋ยวนี้ของพวกพ่อเตียงเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มที่เกียดกันหลายแล้ว
ครับ ก็คือนกมันเคยโดนอะไรยังไงมันเห็นอะไรมันก็รู้จักครับนกเขามันเป็นนกที่ฉลาด
แมนครับ แมนแมนครับ แมนครับ
นะครับเล่นยังไงมันก็รู้แบบนั้นเล่นพะเนียดนกก็รู้พะเนียด
แมน แมนครับลงดิน
เล่นดินนกก็รู้คืน
รู้จักดินครับ
นะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าโอเคนะครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับอย่างน้อยก็ได้มาเยี่ยมอ่าคุณพ่อเรียบร้อยแล้วได้รู้จักที่รอบหน้า ก็คงจะไปต่อ
ครับไปไปไปอยู่ครูครับมีมีเวลาแล้วครับวันนี้ครับครูครับครับครับมีแล้วครับ
ด้วยกันแล้วถ้าถ้าเกิด พอมีเวลาเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านย้ายมาจากนู่นผมก็ยังไม่ได้มาเยี่ยมเลย
ครับ ครับ
นะครับมีนี่แหละก็เลย ว่างพอดีช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยมาหาท่านนะครับรู้แล้วเอาก็เอาไว้ประมาณนี้ครับก็เช่นเคยนะครับผมฝาก
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่ใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับก็ขออวยพรให้พ่อ
ครับ
หลังเกษียณมีความสุขนะพ่อนะ
ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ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 ครูครับขอบคุณ
อ่าอยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเป็น ร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานนะครับไปเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับครับครูครับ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 ครูครับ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 พูดครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณพ่อสวัสดีครับ